ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม FC Mobile อยู่ที่เซิร์ฟ beta อยู่กับผมเช่นเคยครับ Firstkitz เดี๋ยวนี้เราจะมาส่องกันดูว่าเซิร์ฟ beta เนี่ย มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างครับ ไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของห้องนะครับของทีมของเราครับ นี่ฮะสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ สังเกตมุมด้านซ้ายครับ ตรงที่ผมวงไว้ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับจะเป็นตราสโมสรพิเศษครับ หรือตราพิเศษนั่นเอง ซึ่งมันทำอะไรได้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเนี่ย เรามาส่องแผนการเล่นกันก่อนครับ นี่ฮะแผนการเล่นที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีนี่ฮะ 541 Defense ครับ นี่ครับ 3421 นี่ครับ สามารถส่องได้เลยฮะ เดี๋ยวผมไปไวนะ นี่จะเป็น 3142 ครับ นี่ฮะ 4411 Attack ครับ นี่ฮะ 4321 นี่ อันนี้จะเป็น 4132 ครับ คล้ายๆกับ 41212Y นะครับตัวนี้ แต่แค่ CAM จะลงมาเป็น CM ครับแผนนี้ นี่ฮะ แผนที่ทุกคนรอคอยครับ แผนนี้น่าจะหลายๆคนรอคอยครับ ก็คือ CDM 2 ตัว แล้วก็มี CAM อยู่ตรงกลางนั่นเองฮะ นี่ฮะ ก็เพิ่มเข้ามาแล้ว อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับแผนของลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนแผนแมนยูน่าจะเป็นแผนนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นแผนของแมนยูครับ นี่ฮะ ที่อโมริมใช้อยู่ปัจจุบันครับ นี่คือแผนทั้งหมดครับที่เพิ่มเติมเข้ามาครับจากแผนเดิม ก็อยู่ประมาณกี่แผน 2 4 6 ประมาณ 7 แผนครับ นี่ฮะ นี่คือแผนการเล่นของเรา ส่วนอีกตรงนึงครับก็คือนี่ฮะตราพิเศษครับ ตราพิเศษตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มค่าพลังให้กับนักเตะของเราทุกตัวเลยนะครับอย่างเช่นผมจะใส่อันแรกเข้าไปเนี่ย เห็นปะมันจะเป็นบวก all attribute ก็คือค่าพลังงาน ไม่ใช่ค่าพลังงานดิ ค่าพลังทั้งหมดนะครับ ของนักเตะทุกตัวที่อยู่ในแผนการเล่นของเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงและตัวสำรอง เดี๋ยวผมลองใส่ไปดูนะ 1 อัน นี่ฮะ ซึ่ง OVR team ของเราก็จะบวก 1 โอเคไหมนี่ฮะ เรามาส่องกันครับ นี่ฮะ นักเตะเรา ตอนนี้ OVR team บวก 1 นะครับ เป็น 114 ละ นี่ฮะ มันก็จะเพิ่มเข้ามาครับ นี่ฮะ บวก 3 ทุกอันเลยฮะ เห็นปะนี่ ถ้าผมใส่หมดล่ะ มันมีทั้งหมด 3 ช่องครับ เราสามารถใส่ได้ทั้งหมด 3 ตราพิเศษ อันนี้ เป็น Pitch of Beast B นะฮะ ก็จะบวกเหมือนกันกับอันแรกเลย นี่แล้วก็ใส่ไป อย่างนี้ ส่วนอีกอันหนึ่ง นี่ฮะ มันก็จะเป็นบวกค่าพลังต่างๆนะครับ นี่ฮะ อันนี้ผมจะเอาเป็น นี่ดีกว่านี่ อันนี้ดีกว่านี่ อันนี้เราเรียกอะไรนี่ ชึบ นี่ครับ OVR ของเราก็มาบวกมาประมาณ 3 OVR ครับ นี่ฮะ นักเตะอะลองส่องสักตัวหนึ่งฮะ ตอนเนี้ยค่าพลังงานทั้งหมดเนี่ยหรือค่าพลังทั้งหมดเนี่ย มันจะบวกทั้งหมด 9 ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ บวก 9 ทุกช่องเลยครับ เห็นไหม นี่คือข้อดีครับ ของตราพิเศษที่จะเพิ่มเข้ามาใน patch ใหม่ แล้วก็โดยเฉพาะ นักเตะครับ ที่เอาไว้สะสมเพื่อปลดล็อก พลังเพิ่มเติมครับ มันก็จะบวกเพิ่มมาอีก นี่ฮะ โอ้โห บวกเยอะมากครับตัวนี้ฮะ เห็นไหม อย่างกุลิตเนี่ย ใครมีกุลิตอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห บวกแน่นอนครับ แต่ก่อนจะบวกต้อง ทำอย่างนี้ก่อนฮะ มาดูกันตรงที่นี่นะฮะ นี่ ก็คือมันจะเป็นการสะสมนักเตะครับ เนี่ยเป็นการสะสมนักเตะเพื่อ ปลดล็อก เป็นค่าพลังนะครับ ค่าพลังที่เพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ย ที่ทุกคนเห็นตรงนี้เนี่ย ค่าพลังที่เพิ่มขึ้นตรงเนี้ย มันจะเพิ่มเฉพาะนักเตะ ที่เราทำการ ปลดล็อกจากการสะสมตรงนี้นะครับ อย่างเช่นซอนแมทเทสันอูโดกี้เนี่ย ถ้าเราเอาลงทีมนะครับ มันก็จะบวกเฉพาะตัวของมันเองนะครับ ก็คือบวก shot power 15 บวกจบสกอร์อีก 15 นะครับ แต่สิ่งที่มันบวก ทั้งหมดของทีมก็คือตรงนี้ครับ นี่ครับ ซึ่งมันจะแบ่งเป็นเลเวล1กับเลเวล2ถ้าเลเวล1เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นพวกบวก balance 10เนี่ยฮะ บวก long shot 10เนี่ยฮะ แต่ถ้าเป็นเลเวล2เนี่ย มันจะบวก ค่าทั้งหมด ค่าพลังทั้งหมดเลยครับนี่ครับก็คือ all attribute 3 ทั้งหมดตรงนี้ก็คือบวกทุกตัวครับ ที่อยู่ในแผนการเล่นของเราทุกตัว แล้วก็ OVR ทีมของเราบวก1นี่ครับ นี่ฮะ ใครอยากสะสมก็เตรียมสะสมนักเตะได้เลยฮะนี่ฮะ นี่ก็จะเป็นนักเตะที่เอาไว้สะสมเพื่อ เปลี่ยนเลเวลครับ เป็นจากเลเวล1เป็นเลเวล2 นี่ฮะ Pitch of Beat B ครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่จะเป็นนักเตะทั้งหมดเลยครับที่ เพิ่มเลเวลจากเลเวล1เป็นเลเวล2ครับนี่ฮะ จากเลเวล1เป็นเลเวล2ครับซึ่งเลเวล2เนี่ยมันจะบวก OVR team นะครับสำหรับ Pitch of Beat อ่ะส่วน TOTS ครับมันมีทั้งหมด4กลุ่มครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างกลุ่มสุดท้ายก็ได้อ่ะ กลุ่มสุดท้ายเนี่ย สมมติว่าถ้าเราสะสม กลุ่มนักเตะตรงเนี้ย ครบทั้ง2กลุ่มแล้วเนี่ย แล้วก็สะสม player ตรงเนี้ยครบ46คนตรงเนี้ย มันจะปลดล็อกเป็นเลเวล2ครับซึ่งเลเวล2เนี่ย ค่าพลังทั้งหมดเนี่ยของนักเตะในทีมครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริงและตัวสำรองเนี่ย จะบวก5 OVR บวก2โอ้โหซึ่งโกงมากเลยครับ แล้วก็นักเตะ ที่ ใช้ในการปลดล็อกครับนี่ฮะไม่ว่าจะเป็นบาสเทนกุลิตไลกาดหรือโรนัลดินโญ่อะไรพวกเนี้ย สมมุติถ้าเราเอาไปใส่ทีมเนี่ย เห็นตรงนี้ไหมครับมันจะบวกเพิ่มอีก5เฉพาะตัวของมันเอง นี่ฮะนี่คือความโกงของ แพทใหม่ครับนี่ฮะ ซึ่งมาส่องกันครับตอนเนี้ยมันสามารถใส่ได้ทั้งหมด3ตราพิเศษถูกปะ ถ้าเป็น TS กลุ่ม D เนี่ย ถ้าเป็นเวล2ก็บวก VR อีก2เห็นไหมบวกอีก2ครับ ถ้าเป็นกลุ่ม C อ่ะกลุ่ม C เนี่ยสามารถบวกได้อีก2ครับถ้าเป็นเวล2นี่ฮะบวก4นะ กลุ่ม B อ่ะกลุ่ม B อีก1ครับ สรุปแล้วเนี่ยเราสามารถ บวก OVR ได้เลยครับจากการสะสมนักเตะเนี่ย ถึง5 OVR นี่ฮะ แล้วก็มาส่องครับอย่างที่ผมบอกครับนักเตะที่มัน ปลดล็อกนะครับในกลุ่มเนี่ยมันจะบวกเพิ่มเป็นพิเศษครับอย่างเช่น บาสเทนกุลลิตอย่างเงี้ยไลกาดเนี่ยที่เราส่องกันเมื่อกี้เนาะเนี่ย เห็นปะมันจะบวก เห็นไหมเลเวล1เลเวล1แล้วก็เนี่ยเห็นปะมันเขียนว่าเลเวล1เห็นปะเขียวๆเนี่ย ซึ่งมันจะบวก ตัวของมันเองครับนี่ฮะ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะบวก9ถูกปะแล้วก็บวกอีก5ก็คือตัวของมันเองเป็นบวก14ครับนี่ฮะโคตร โอ้โหโคตรน่าเล่นมากเลยฮะดูดิฮะ นี่ก็จะเป็นระบบใหม่ครับที่จะเพิ่ม OVR ของเรามากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มพลังนักเตะของเราเนี่ย มากขึ้นด้วยครับ นี่ฮะ ต่อมาครับในเรื่องของการอัพแรงนักเตะครับ หลายคนนะฮะ นี่ฮะ อาจจะมีความสนใจตรงนี้กันอยู่เยอะมากเลยฮะ ก็คือ การ อัพเม็ดนะครับหรืออัพแรงนักเตะเนี่ยจะใช้เป็น แต้ม point แทนนะครับนี่ฮะแต้ม point rank up แทนนะครับแทนมาเชลโน ซึ่ง อาจจะเป็นจุดจบนะครับของมาเชโนเลยก็ว่าได้ครับ แต่แต้ม rank up ตรงนี้นะฮะ หาได้จากตรงไหนอันนี้ ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับตอนนี้ ซึ่งนักเตะที่มันซ้ำกันอย่างเช่น เจ้านิเวสเนี่ยผมมีทั้งหมดกี่ตัววะ มีทั้งหมด4ตัวครับ ซ้ำกันก็ไม่สามารถ เอามาบวกกันได้แล้วนะ ต้องเป็นใช้แต้ม rank up เท่านั้นเลย นะครับสำหรับการ อัพเมนักเตะ ส่วนที่เหลือที่อื่นเนี่ยก็จะเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่า จะเป็นการ training การโอนเวลต่างๆเนี่ย ที่เหลือเนี่ยจะเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลย เดี๋ยวมาดู gameplay กันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ มาดูหน้าตาของ rank นะครับ เริ่มจากโหมด Manager เลยครับ โหมด Manager เนี่ยเนาะ ก็หน้าตาเหมือนเดิมเลยครับเนาะ แท็กติกอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถปรับได้เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับตรงนี้ครับ ส่วน Head to Head ครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ก็ ยังเหมือนเดิมครับตรงนี้ครับสำหรับ Head to Head ผมเล่นมาละ แล้วก็ VSA ก็เหมือนเดิมครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือ gameplay ด้านในครับ มาดูนะครับ แล้วกดเล่นสักแมตช์หนึ่งนะอย่างเงี้ย นี่ครับ โอ้โห นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของการรอห้องนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ ให้เขาใส่เสื้อ ของทีมเยือนของเราได้ครับ ตรงนี้ครับ นี่ฮะ ปรับได้ครับ กด ready ก็จะเป็นการเดิน ไปบนสนามครับนี่ฮะ เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะฮะ ซึ่งลักษณะ gameplay ผมเล่นมาแล้วแหละ มันก็จะไม่ต่างจาก patch เก่ามากเท่าไหร่ครับ มันก็จะมีเรื่องของปรับสมดุลในการส่ง การใช้หัวโหม่งบ้างครับเนี่ย แล้วก็ตัวใหญ่ก็จะมีความ คล่องขึ้นนิดนึง นะครับ เล่นง่ายขึ้น เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูครับสักเกมหนึ่ง เนี่ยองลีครับ เดี๋ยวผมปรับเป็น อันนี้ฮะเนี่ยมุมมอง3มาได้เพื่อปัดจอให้ดู ปัดจอก็ เขาปรับแก้นะ ปรับจอ เราสามารถ ปัดตามนิ้วได้เลยครับ เหมือน ก่อนที่มันจะปรับแพทปัจจุบันนะครับ ซึ่งแพทปัจจุบันเนี่ย ปัดจอเนี่ยบางทีมันเบี้ยวไปเสาหนึ่งอีกเสาหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะ นี่ฮะปัดจอปกติเลยนี่ครับ ส่วนเรื่องของการส่งเนี่ย ถ้าส่งไม่ดีก็เบี้ยวเลยนะฮะ ถ้าองศาในการส่งไม่ดีก็คือบอลเบี้ยวเลย โดยเฉพาะบอลยัดเนี่ย บอลยัดอย่างเงี้ย เหมือนจะ nerf นิดนึงนะ ก็คือมันจะส่งเบี้ยวขึ้นนิดนึง ก็คืออาจจะส่งไม่แม่นเท่าเดิมอย่างเงี้ยครับ ถ้าส่งใกล้ๆอ่ะแม่นอยู่ครับ แต่ถ้าส่งไกลๆยัดไกลๆอ่ะอย่างเงี้ย มันอาจจะมีเบี้ยวบ้างนิดนึง นี่ฮะ ลองปัดจอครับ ปัดจอปกติเลยครับนี่ฮะ ปัดได้แบบปกติละ ซาร่าปัดตรงนี้โอ้โหอันนี้มันเท้าซ้ายเนี่ยวะ ลืมไป ยิงไปเลยครับ ตัดฉากเลยครับ นี่ครับปัดจอโอ้โหติดบล็อกอีกแล้ว นี่ครับปัดจอครับ นี่ฮะ สามารถปรับได้ปกติเลยครับเนี่ยเรื่องของการปัดจอแล้วก็ gameplay ครับก็คือมันจะปรับในเรื่องของ balance ในการส่งนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ก็มีความคล่องขึ้นนิดนึง ส่วน skill ก็ รู้สึกว่าใช้ได้ง่ายขึ้นนะสำหรับตัวใหญ่ๆ โอเคครับมาปิดท้ายกันด้วยห้อง Locker Room นะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับมาดูอันแรกครับตรงนี้จะเป็น โลโก้ของเรานะครับเนี่ยโลโก้ของเรา อันนี้จะเป็น profile banner ครับ จาก rank ครับที่เราได้มา แล้วก็จะมีนี่ครับนี่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับ โปรไฟล์ทีมครับ นี่ฮะต้องติดตามมันครับอาจจะมี อะไรสวยๆเพิ่มเข้ามาตรงนี้ฮะ ส่วนที่เหลือทีมต่างๆตรงเนี้ย เสื้อรู้สึกมันน่าจะยังไม่อัปเดตมั้งเดี๋ยวลอง เป็นทีมอะไรดี แต่ตาสโมสรทุกพวกเนี้ยอัปเดตไว้แล้ว เดี๋ยวลองเป็นปารีสอ่ะ ปารีสยังเป็นชุดเก่าอยู่นะ ก็คือตอนนี้มันปรับแค่ตาสโมสรอยู่ครับส่วนบอลก็ ยังไม่มีอัปเดตเข้ามาครับอิโมจิก็ นี่เป็นเริ่มต้นเลยครับ สนามก็ปกติครับ ส่วน number ก็ หน้าตาเหมือนเดิมครับตรงนี้ เนี่ยเปลี่ยนได้ปกติเลยครับ ส่วนการแต่งตัวนักเตะก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาครับตรงนี้ครับยังเป็นเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยครับ เนี่ยถุงเท้ารองเท้าเหมือนเดิมทุกอย่างเลย นี่ก็จะเป็น หน้าตาของ แพทใหม่ครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะเพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืม ติดตามกันด้วยนะ